สวัสดีครับผมเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์วันนี้เราจะมาสอน พื้นฐานมวยไทยหรือว่าเบสิกมวยไทยนั่นเอง ครับผมมาเริ่มกันเลยจังหวะที่1ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1ของมวยไทยคือการจดมวยครับจดมวยก็แบบนี้ ครับผมแต่วันนี้เราจะมาสอนการเตะขวาและเตะซ้าย นี่เป็นสไตล์ผมนะครับสไตล์เอกชนะชัยKaewsamrit มีอยู่4จังหวะ จดมวยจังหวะที่1เสิร์ฟเท้าซ้ายไปด้านหน้าครับผม เสิร์ฟเท้าซ้ายไปด้านหน้า ประมาณนี้ครับผมเขย่งเท้าขวา จังหวะที่2ขั้นตอนที่2เหวี่ยง ขาขึ้นมาแล้วก็เตะ ประมาณนี้2 3ดึงเท้าขวากลับมาที่เดิมแล้วก็4ขยับ ประมาณนี้ครับดูช้าๆ1 2 3 4นี่คือเบสิกนะครับ แล้วก็พื้นที่ของเราไม่เพียงพอต่อการเตะแรงๆเอาไหมครับเริ่ม1 2 3 4จังหวะที่2นั้น จังหวะที่2ให้ทุกคน เหวี่ยงแขนขวาครับถ้าเตะขวาเตะขวาเหวี่ยงแขนขวา เตะขวาแบบนี้3 4อ่ะมาดูเร็วๆเตะ ปั๊บ บิดเอวครับเขย่งเท้าซ้ายจังหวะที่2เวลาเตะ ปั๊บ ประมาณนี้ พอดีพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ เตะ ดีเอาใหม่ครับอีกหนึ่งรอบ เตะ โอเค เตะซ้ายครับเตะซ้ายมีอยู่4จังหวะจังหวะที่1เสิร์ฟเท้าขวา นี่ประมาณนี้ จังหวะที่1เสิร์ฟเท้าขวาไปเตะซ้ายเหวี่ยงแขนซ้ายลงมา มือขวาบล็อกเตะปั๊บ นะครับ3 4กลับมาดูจังหวะเท้านะครับผม1 2 3 4 5ถ้าพื้นที่เพียงพอเราจะเตะละมุนเลย พอดีพื้นที่ไม่เพียงพอเรามาสอนเบสิกพื้นฐานง่ายๆครับผม1 2 3 4เวลาเตะจังหวะที่2นั้นบิดเอวครับ บิดเอวเหวี่ยงแขนเขย่งเท้าขวาบิด สะโพก ประมาณนี้ตามสไตล์ผม1 2 3 4ทำไมครับช้าๆ1 2 3 4ดูเร็วๆครับ ปังกลับมา3 4ขยับ เตรียมพร้อมจดมวยเตะ1ดีครับ เอาไหม เตะ ปึ๊บ ขออภัยด้วยครับพื้นที่ไม่เพียงพอ ปึ๊บ ครับผม ก็จบแล้วการเรียนการสอนมวยไทยเบสิกวันนี้เตะซ้ายเตะขวา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้า เพื่อนๆคนไหนหรือผู้ติดตามคนไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube และแฟนเพจเอกชนะชัยKaewsamrit เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปวันนี้ ขอบคุณครับ